สวัสดีครับสุรสินพาโชว์มณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางแม่ปันสูตรหางม้านะครับงวดนี้สูตรหางม้างวดที่ผ่านมาถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับแนวทางของแม่ปั่นนะครับเอางวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้มาไปตามไปฟังน้ำกันนะครับ ว่าแม่ปันสิมีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้องทั้งบ้านนะครับมาไปฟังน้ำกันครับ พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เออ จ้ะ
โดนแล้วบ่พ่อแม่พ่อตัดอยู่พูน
แล้วกาแม่ปันเลยเจ้า
พ่อ
ทางไปพุ่นเนาะแม่เนาะ
เออพ่อตั้งแต่ไปบ้าน
ตั้งแต่อัน
ไม่ได้เจอกันโดนแล้ว
เชื่อดีเนาะ
นะแม่
ตั้งแต่ผีสิงดังๆพุ่นนี่เนาะ
เออ แต่ปีกาย
เจ็ดสิบแปดปีเลยที่แม่
ค่ะ อ่ะบัดนี้ได้มาหาอีแม่อยู่บ้าน อันนี้คือบ้านแม่เลยแม่นบ่
เออ
นั่นบ้านน้องสาว
บ้านพี่สาวเด้อเพิ่นยังอืม
บ้านพี่สาวจ้ะแต่ว่าแนวทางแม่นี่ก็ให้ให้ให้มาทุกงวดเนาะ
ให้ให้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าก็มีทีมงานเพิ่นได้มาตามแนวทางให้ เอฟ ซี
อืมให้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
คันมาคันมาถามก็บอกก็ให้เนาะแม่เนาะ
คันมาถามก็ให้คันบ่มาแม่ก็แล้วไปแหล้วเนาะ
อืมคันบ่มาก็บ่ได้
ครับ
อืมมีแต่เฮ็ดให้ลูกสาวอั่นออกให้ไปคือซั้นแหล้ว
ค่ะ
อืม
ไผบ่มาบ่ได้เนาะค่ะแม่
อืมคันมาก็บอก
ขันมา ขันมาให้คือเก่า
ให้คือเก่าคันมา
อีแม่ยังงามคือเก่าเนาะ
แม่สุด
<laughs> บ่เห็นดนแหมเนาะแม่เนาะ
อืมย้องแหน่
แม่ปันนะคะเอฟซี
ย่องอยู่
แม่ปันคนสวยให้เลขแม่นนะคะ
อืม
เป๊ะเลยเด้อเพิ่นให้แม่นบ่มนตการ
แม่นค่ะ เลขอีแม่นี่เป็นสูตรอีหยังก่อนแม่
ฉันว่าบ่มีประจำเดือนหนนอนกลับด้าน
สูตรหางหมา อันเก่าหั้นล่ะ
สูตรหางหมาคือเก่า
อืมสูตรดั้งเดิมแต่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแต่สมัยเพิ่นยังนำพู้น
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดดอกเพิ่นบ่ได้พาเฮ็ดดอกเพิ่นเฮ็ดซื่อซื่อก็แม่ก็จำไว้ซื่อ
ค่ะ โอ้แม่ก็เบิ่งยามเพิ่นเฮ็ดก็เลยจำเอา
แม่เบิ่งยามเพิ่นเฮ็ดเออก็เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เอาอีหล่าเอาไปซื้อ
ค่ะ
เรื่องหัวหันนะ
ก็หั้นก็หาถูกหาบ่หั้นล่ะวะที่ว่าสิถูกซุงวดงวดก็เป็นไปบ่ได้
ค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าบ่แม่งวดวังนึงวังไว้ๆ
เจ็ดแปดเจ็ด
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
นี่ อู้ทั้งแปดเจ็ดทั้งอันเก้าแปด
เออ อืมงวดก่อนนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เอาหันนี่
จ้ะ
ว่าถึง
เอาก็เข้ามาเรื่อยๆ
แต่ว่ารอบนี้เราก็ฟันธงให้บ่ได้แล้วเนาะ
ค่ะมันเป็นแนวทาง
ของแนวมันมีพลาดเป็นแนวทางซื่อแม่ก็บ่ได้ฟันธงดอก
อืมตัวเองงามเ
จ้ะ
แต่คิดมักแล้วก็
ลย
เน้นให้ไปจั่งซั้นล่ะจะได้คิดมักหั้น
พูด แม่นหมดเจ็ดแปดเก้าจะได้เอาละหลาย
แม่ควรว่างหันเขาบ่เลข
เข้าอยู่
เขาจะได้จ้า
เข้าอั่นเจ็ดแปดกับอั่นแปดเก้าหั้นล่ะ อือ เขาอยู่เฮ็ดให้ลูกสาวออกแล้วก็กับอีหลานนี่ล่ะ
ปาดเขาบนเขาล่างบ่
อั่นเฮ็ดให้มันยามมื้อแลงเขาถามก็เลยเฮ็ดให้เขาหนูเฮ็ดไว้แล้วว่าซั้นดอกเอาไปออกโลดว่าซั้นดอกก็เลยเฮ็ดให้เขาเขาเลยออกนั่นล่ะ
ค่ะ
สูตรมันก็สามารถคำนวณได้ต่องวดเลยนะแม่คันเลขออกมาปุ๊บเราก็สามารถเฮ็ดได้เลย
เออแม่ก็เออก็เฮ็ดเอาเลขวิ่งไว้ก่อนบัดนั้นแม่จั่งค่อยมาเฮ็ดเอาทีหลัง
ค่ะ อืม
งวดนี้แม่ก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้า
อืมก็เฮ็ดเลขไว้แล้ว
ค่ะ
ลูกสาวคนหัว
แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้คำนวณคักๆดอกเฮ็ดคร่าวๆไว้ให้ไปเรียกเอา
กัน ทางทาง แต่เอาแม่มาว่า
เฮ็ดเป็นสูตรเต็มบ่แม่
หัวควรมันกอดอีกแล้วยัง
เฮ็ดเป็นสูตรเต็มไปก่อน
ค่ะ
กอดมาอีกแล้วกอดค
มีจักชุดแม่
โอ้ยมีหลายสูตรบ่แม่น
อืมบอกไป
จักชุดล่ะ
สิบสองบ่แม่
เออ
อย่างเอาเอาหัว
อ๋ออันนี้จะเป็นสูตรเต็มบ่คะแม่
อืม มันแม่มันอยู่ใต้ข้าง
อืออันนี้สูตรเต็มมันแม่บ่ทันได้อั่น
บ่ทันได้คัดชุดพิเศษบ่
บ่ทันคัดบ่ทันได้คัดให้แม่เบิ่งคักๆคัดคักๆก่อน
สูตรนี้บ่แม่ที่ว่าได้รถได้บ้านน่ะ
เห็นมันมันเห็นไอโบเนาะ
แล้วก็สูตรเดียวนี่ล่ะ
โอปอน่ะ
อืม
อืมบ่มีสูตรอื่นดอก
ครับ
อืม
จนได้ซื้อรถที่บ่แม่
อืมซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ล่ะยามมันเข้าหลายเราก็มีแนวซื้อเนาะคันยามมันถูกน้อยเราก็ไว้ถ้าใช้ถ้าทำบุญไปเรื่อยเรื่อย
ค่ะ
อ่า
บ่ธรรมดาเนาะ
แต่ สำหรับแนวทางของแม่ที่คำนวณออกมาเลขวิ่งแม่ตัวใดจ้างวดนี้
เลขวิ่งมันสิมีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์
มีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์
อืม
บัดนี้จับคู่ให้แม่มีตัวใดแน่จ้า
แม่จับคู่ไว้หั้นก็มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นล่ะหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดแม่ก็คิดมักสองนำแม่ก็เลยเอาสองสี่สองเจ็ดสองแปดนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เก้าสี่ก็อันหกสี่สี่เจ็ดหกเก้านี่ล่ะเต็มเต็มมันเดะนี่ลูก
ชุดเต็ม
อันนี้คือชุดเต็ม
อืมชุดเต็มเต็มมันเดะนี่
ชุดเต็มแม่ปัน
เดี๋ยววงกลมให้ เอฟ ซี ตัวได้แม่
อันวงกลมไว้ให้ก็คืออั่นศูนย์หกกับหนึ่งห้าหนึ่งแปดซุมแม่วงกลมไว้คิดมัก
สามชุดบ่ครับ
จ้าสาม
ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งแปด
จ้า
สำหรับคนทุนหน่อยนะแม่เนาะ
สำหรับผู้ทุนน้อยก็แม่ก็คิดมักซื่อๆดอกล่ะแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิมักตัวใดให้เลือกเอา
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
อันนี้เป็นชุดเต็มเอฟ
อืม
ซี มักตัวใดแม่บอกว่าให้
อืมก็ให้เบิ่งเอาซั้นล่ะ
เบิ่งเอาแม่นบ่ค่ะ
อืม อืมอันอันแม่มักนี่ก็ห่าเที่ยก็เข้าห่าเที่ยมันก็บ่เข้าเดะอันมักมักก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตัวมักบ่เข้าไปเข้าตัวมักก็มี
ไปเข้าตัวเราบ่มักมันก็ถมไปดอก
ค่ะแม่
นั่งฟังเขาคนนึงผมเลยแล้วก็
อืม
มันต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่ง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ต้องเข้าเนาะแม่เนาะ
ก็คิดว่าอยู่หั้นล่ะวะ
<laughs>
มันเคยเข้าเนาะแม่
แต่ว่ามัน
มันน่าสิเข้านะคะ
มันฟันธงให้บ่ได้เดี๋ยวเขาสิบอกให้ขายนามาซื้อ เพิ่นฟันธงให้บ่ได้
อืม
เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
เออเออ
ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกไปหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน
อัน แม่ก็อืมแนวเรา เราส่องบ่เห็นนะลูก
จ้ะแม่
เราบ่รู้จักว่าสิดึงมันไว้ได้
ค่ะ
เราก็คำนวณให้เฮ็ดเป็นแนวทางซื่อๆ
เอาง่ายๆซะเฮาเฮ็ดมาแต่ของเฮาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรมันก็หามันหาเข้าก็เข้าต่อๆกันอยู่เดะลูก
จ้ะแม่
หาบ่เข้าก็คือบ่เข้า
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
เข้าต่อกันสูงสุดจักงวดติด
บ่
เออมันหลายงวดแล้วเดะล่ะแต่มันต่อๆมานี่มันหลายงวดแล้ว
แม่ นับลง
เออ มันให้ว่ามันมันส่วนมากมันสิมันมาเข้าสองสามงวดนี่ล่ะอันซุมเข้าบนล่างบนล่างให้แม่น่ะ
ต้อง
ค่ะ
แต่นั้นก็เข้าเที่ยละลางเที่ยก็เข้าบนลางเที่ยก็เข้าล่างมันไปจั่ง
ค่ะ
จ้า
ซั้นนะ
แต่ว่าที่สองสามงวดติดมานี่มาทั้งบนทั้งล่างนี่สามงวดติดแล้ว
เออมันมาทั้งบนทั้งล่างอืม
แต่ว่าคันนั้นสินับว่าเขาเข้ามาเนี่ยลางเที่ยมันก็เข้าแต่ข้างล่างลางเที่ยมันก็เข้าแต่ข้างบนนี่นับหลง
เออ เออ มันลืมข้าวแล้วล่ะ มันเข้ามาเรื่อยๆอยู่
ค่ะ จ้า
เข้าจนนับหลงเนาะแม่เนาะ
อืม อีหลีเขาลืมข้าวแล้วล่ะ มันแม่เป็นคนจำบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็มันก็เว้าพื้นเขาแม่ก็ถูกอีหลีแต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อเที่ยหลายดอก
ค่ะ ตามผู้เฒ่าเราเนาะ
ตามผู้เฒ่าทีละ
เงินผู้เฒ่า
ยี่สิบบาทสามสิบบาทไปจั่งซั้นซื่อๆบัดนี้
จ้า
ค่ะ
มันก็หลายตัวก็สิบ่กล้าซื้อหลายแม่นบ่ล่ะคันบ่เอาหมดก็คือสิออก
ค่ะ
คันตัวใดเราบ่เอามันเพิ่นออกติ
เออตัวใดเราบ่เอามันก็ออกแม่เลยตัดสินใจซื้อเบิดตื้อซื้อตัวละน้อยบาทแต่หั้นก็เบิดหลายร้อยเดะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ จ้า บ่ได้ซื้อหมากซื้อพลู
เออ ไปกลับบนล่างมันสิน้อยแต่บ่ถึงบัดนี้
ไผบ่ซื้อก็ตามแม่ซื้อติ
เอ้ยแม่ว่าหั้นแหละกูเฮ็ดไปซื่อๆน้อยสิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ช่างแล้วกูซื้อเฮ็ด
เอาแม่
จ้า
ซื้อเองกูแม่ว่าซั่นดอก
เฮ็ดเองซื้อเองเนาะแม่เนาะ
บ่ต้องมาบอกกูขายหน้าซื้อดอกว่าซั่นดอก
ยกนี่แม่
เออ
เอา
ว่าจะได้กับแม่
ยกค่ะ
อืม
บ่ต้องมาบอกใครนะซื้อดอก
บ่ต้องมาบอกขายหน้าซื้อดอกบ่ได้ซื้อปานนั้นซื้อ
อืม
ค่ะ
พอได้ม่วน
ค่ะ
ความสุขของผู้เฒ่าแต่ละมื้อเว้าซะเบิดแล้ว
แม่น
ก็ได้ลุ้นเนาะแม่เนาะ
พอได้ลุ้นผู้ใดบ่ซื้อนำก็ช่างแล้วอยากซื้อก็ซื้อเอา
เฮ็ดให้เจ้าของ
เออเฮ็ดให้เจ้าของแม่บ่ได้คิดเกี่ยวว่าถึงแล้วอันนั้นนี้มาให้เด้อแม่บ่ต้องการ
จ้า
คันเจ้ามักนำเจ้าก็เอาไปเสี่ยง
เจ้ามักนำเจ้าก็ซื้อเจ้าบ่มักข้อยซื้อผู้เดียวข้อยถูกอยู่แหม
จ้า เจ้าบ่มักเจ้าจะซื้อแต่ข่อยมักข่อยซื้อข่อยถืออยู่แหม
อืมเท่านั้นแหล้ว ข้อยถูกอยู่แหมบ่แม่นว่าบ่ถูกถูกอีหลีถามลูกถามหลานมื้อนี้โลด
จ้า ค่ะแม่
อืม
คุณแม่ยกขึ้นให้จักหน่อยนะคะโอเคค่ะ
เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง
แคปหน้าจอนะคะเอฟ
มักผู้เดียวถือผู้เดียวแล้วเนาะ
ซี
อืมเฮ็ดผู้เดียวถูกผู้เดียว
มักผู้เดียวเอ็ดผู้เดียว ถือผู้เดียว
เออ เฮ็ดกิเล่นไปหั้นแหล้วยามมื้อแลง
เฮ็ดอีเหล่นถืออีหลี
แนวผู้เฒ่านอนบ่หลับแม่นบ่ต้องหาแนวเฮ็ด
จ้า เอา
จนกว่ามันสิอยากนอน
เฮ็ดผู้เดียว ซื้อผู้เดียวถือผู้เดียว
อืม ซื้อตลอดว่าพุ่นแม่
ค่ะ
ซื้ออยู่ว่าเซา
ก็พอได้ใช้บ่แม่
ก็พอได้ใช้มันก็เสียเที่ยละสี่ร้อยห้าร้อยก็สร้างหัวมันแล้ว
เราสู้มันก็ไม่แห้ง
อืม
อ่า
หรอกไม่มีเงินมีทอง
แต่กี้ซื้อหนักอยู่แต่นมแต่แน่นแต่พอยังหั้นหาเงินได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดหนักอีหลีแต่กี้ซื้อเที่ยหลายจั่งว่ามันได้ได้เที่ยหลายหั้นล่ะ
ค่ะ
บัดพอบ่มีนำบ่มีผู้หาเงินให้ใช้แล้วก็ถอยตั่ว
ก็พอได้ลุ้นได้ฟังได้ม่วนเนาะแม่เนาะ
อืมพอพอได้ม่วนเจ้าของ
ก็ได้ซื้อหมากซื้อพลู
ของแม่ปันเด้อค่ะ
อืม
เป็นเลขสูตรนะคะ เอฟ ซี
เป็นแนวทาง
ครับเพิ่นให้มาเด้อครับเด้อแม่ปันสูตรหางหมาเมืองอุดรนะครับสำหรับแนวทางนะครับ คนทุนน้อยนะครับคุณวงกลมให้เด้อครับเด้อศูนย์หกหนึ่งห้ากับหนึ่งแปดนะครับโตกันจะตัดขินเด้อครับเด้อจะมีอยู่สิบสองชุดนะครับ แม่ปันเมืองอุดรนะครับ สูตรดังเดิมบ่แม่
สูตรดั้งเดิม
ครับ แม่มักที่สุดตัวใดก็ครับ
สูตรมากที่สุดก็หกศูนย์ ศูนย์หกนี่ละกับหนึ่งห้าหนึ่งแปดนี่ละ
ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งแปด
อืม
สำหรับคนทุนน้อย
สำหรับคนทุนน้อย
ครับโตกันให้เอาออกอยู่แม่
บ่ให้เอาออกแต่แต้มไว้กันทุนไว้
บอกครับ ครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะแม่เนาะ
สาธุให้โชคดีสุขผู้สุคนเด้อพวก
โชคโชคเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อ
เอฟ ซี ทั้งหลายก็ได้คันมักนำแม่ก็ได้
ครับ
ค่ะ สาธุ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
แม่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ